สวัสดีครับเพื่อนๆชาว I am ZADD ครับวันนี้ครับผมมีหูฟังไร้สายมาจับคู่ให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันอีกแล้วกับ Astrotec S แปดสิบ เจอกับ mifo O เจ็ด มาดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง คลิปนี้สนับสนุนโดย ร้านหูฟัง Holy s i คิดถึงหูฟังคิดถึง Holy s i เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อหูฟังและเครื่องเล่นเพลงคุณภาพได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ช่วงนี้ครับหลายคนสนใจหูฟังไร้สายกันเป็นอย่างมากเลยนะครับวันนี้ครับผมได้เอาสองรุ่นมาจับเปรียบเทียบกันให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง มาดูในส่วนของการออกแบบกันก่อนนะครับ มาดูในส่วนของตัว body กันก่อนนะครับวัสดุของเจ้า S แปดสิบ ครับถูกหุ้มด้วยผ้านะครับเรียบหรูเลยทีเดียว เมื่อเทียบกับทาง body ของเจ้า mifo O เจ็ด นะครับที่เป็นอลูมิเนียมโลหะนะครับแบบด้านนะครับ โดยทั้งสองตัวนี้ครับจะเชื่อมต่อในแบบ ยู เอส บี Type C นะครับผม ในส่วนของข้อพับของตัวเครื่องครับ ตัว mifo O เจ็ด เนี่ยครับเป็นข้อพับแบบเหล็กนะครับตัวฝาครับจะมีการดูดแบบแม่เหล็กทำให้เราปิดสนิท เวลาใช้งานนะครับในส่วนของทางฝั่ง S แปดสิบ ครับจะเป็นข้อพับที่เป็นแบบโลหะก็จริงครับแต่ตัวฝาครับจะเป็นการปิดแบบพลาสติกปิดนะครับไม่มีแม่เหล็กดูด ตัวฝาเป็นวัสดุพลาสติกทำให้ติดรอยนิ้วมือได้ง่ายเมื่อเทียบกับทางฝั่งของ mifo O เจ็ด นะครับที่ตัวฝาเป็นวัสดุแบบโลหะมีความทนทานที่ดีกว่า มาดูในส่วนของตัวหูฟังในกล่องกันบ้างครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเริ่มต้นที่ตัว S แปดสิบ กันนะครับหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ ในส่วนของ mifo O เจ็ด เมื่อเปิดฝาออกมาครับก็จะเป็นลักษณะหูฟังแบบนี้เช่นกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันทีละอย่างครับว่าเป็นยังไงกัน มาเริ่มต้นที่ตัวเจ้า mifo O เจ็ด กันก่อนนะครับตัววัสดุของเจ้า mifo O เจ็ด นี่ครับ ตัว Face Plate เนี่ยทำจากวัสดุพลาสติกนะครับด้านล่างจะมีหลอด แอล อี ดี แสดงสถานะเมื่อเราใช้งานครับตัวหูฟังครับจะเป็นระบบสัมผัสใช้นิ้วในการสัมผัสในการควบคุมใช้งานมาดูในส่วนของเจ้า S แปดสิบ กันบ้างครับตัว Face Plate ของตัวหูฟังครับวัสดุจะเป็นแบบพลาสติกเงาวาวนะครับผม การใช้งานจะเป็นในรูปแบบของระบบสัมผัสนะครับตัว body ครับจะมีการหุ้มยางขอบด้านข้างไว้นะครับผม มาดูในส่วนของท่อนำเสียงครับ ตัวท่อนำเสียงของเจ้า S แปดสิบ เนี่ยครับเป็นท่อนำเสียงวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับท่อสั้น มีตัวกรองบางๆหุ้มอยู่นะครับผมในส่วนของเจ้า mifo O เจ็ด ก็เช่นกันครับเมื่อเราถอดตัวจุกออกครับท่อนำเสียงจะเป็นวัสดุแบบพลาสติกนะครับตัวหุ้มจะเป็นตัวแบบกรองแบบบางๆเหมือนกันนะครับผม มาดูในส่วนของคุณภาพเสียงของตัวชุดหูฟังทั้งสองตัวกันบ้างครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นที่ mifo O เจ็ด ครับ mifo O เจ็ด เนี่ยครับ จุดเด่นเลยคือเบสที่มาเป็นก้อนฟังสนุกนะครับ เสียงแหลมให้รายละเอียดที่ดีไม่เสียดหู ในส่วนของรายละเอียดการแยกชิ้นดนตรีทำได้ดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียว เรียกได้ว่ารองรับการฟังเพลงได้ทุกแนวนะครับผม ในส่วนของคุณภาพเสียงของเจ้า s-80 ครับ จากที่ได้ฟังมา ลักษณะของเสียงครับเบสออกมาในระดับที่ดีในระดับหนึ่ง เสียงแหลมการแยกชิ้นดนตรีทำได้ดีในระดับปานกลางนะครับผม โดยรวมครับ ถือว่าเป็นหูฟังที่น่าสนใจทั้งคู่เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเจ้า s-80 นะครับ ที่ออกแบบมาได้อย่างเรียบหรูนะครับ เน้นฟังก์ชันการใช้งานและความอึดของแบตเตอรี่ ในส่วนของตัว mifo O เจ็ด เนี่ยครับ จะเน้นในส่วนของคุณภาพเสียงที่ดีวัสดุที่ดีนะครับ ก็ลองดูครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจครับ ลองไปหาลองฟังที่ร้านหูฟังชั้นนำได้นะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามเทปจับคู่ในครั้งนี้นะครับ เจอกันใหม่ในเทปหน้าครับ มาดูกันครับว่าผมจะเอาอะไรมาจับคู่ให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกันอีกบ้าง สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับอ้ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม เจอกันในเทปหน้าครับ สวัสดีครับ